ก็สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับก็ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ครับก็เป็นลูกอมนะครับผมจูปาจุ๊ปส์นะครับก็ อ่ารอบนี้นะครับผม รอบที่แล้วใครยังจำได้บ้างคลิปที่แล้วนะครับจะเป็นจูปาจุ๊ปส์นะครับที่ร่วมกันทำกับจูราสสิกเวิลด์นะครับส่วนรอบนี้นะครับจูปาจุ๊ปส์นะครับผมทำกับ อ่าในส่วนของมินเนี่ยนนะครับผมซึ่ง ตัวมินเนี่ยนนะครับจะมีภาพยนตร์น่าจะออกมาประมาณปลายปลายปีนะผมเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันของอ่า มินเนี่ยนนะครับผมโอเควันนี้ก็ผมได้มาทั้งหมดสองชิ้นนะครับก็ มาดูรอบๆส่วนของนี่ครับลูกอมนะครับผมเนี่ยจะหมุนให้ดูนะครับนี่ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตามินเนี่ยนนะครับผมด้านหลัง นี่ก็จะบอกว่า ในนี้นะผมมีทั้งหมดสิบสองแบบนะครับก็ ไปลุ้นกันเอาเองนะครับว่าจะได้จะได้แบบไหนเดี๋ยว มาแกะกันดูดีกว่านะครับว่าเราจะได้แบบไหนไอ้ใบใบที่ให้มาก็มันเหมือนกันนั่นแหละครับแต่ว่า จะแตกต่างกันตรงด้านหน้าเฉยๆครับผมเป็นมินเนี่ยนนี่ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะ ดูกันเลยดีกว่านะครับว่า ตัวเนี่ยครับจะมีขนาด เท่ากับตัวไดโนเสาร์ก่อนหน้านี้หรือเปล่าครับผมมาดูกันครับ แกะกันเลย ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะรู้สึกว่ามันแกะ ง่ายกว่า ที่เป็นแถมจูราสสิกนะครับผม แกะง่ายแบบนี้เดี๋ยวเราก็มา คืนรูปแบบเดิมได้สบายเลยครับแกะลูกนี้ก่อนเลยแกะอีกลูกหนึ่งครับ เดี๋ยวมาเปิดดูพร้อมๆกันนะครับ อืม โอเค ก็แกะออกมาทั้งหมดสองลูกแล้วนะครับมาแกะ ดูข้างในไปพร้อมๆกันครับผมว่า มันรู้ว่าลักษณะเนี่ย จะใหญ่กว่าไดโนเสาร์หรือเปล่านะครับผมมาแกะดูกันครับ อันแรกมา โอ้โหโห เท่าที่ดูเนี่ยครับมันใหญ่กว่าไดโนเสาร์นะครับเดี๋ยวผมจะ เทียบให้ดูนะครับแล้วก็ด้านในนะครับจะมีเป็นใบมาให้ครับ แล้วก็บอกว่า นี่มีทั้งหมดสิบสองแบบนะครับก็ ไปสะสมกันครับอันนี้ ถุงนี้ผมได้แบบที่ใส่กระโปรงนะครับ นี่ เป็นแบบที่ห้านะครับผมเนี่ยใส่กระโปรง ลูกอมก็เหมือนเดิมครับผมเป็นรสสตรอเบอรี่ มาแกะอีกลูกหนึ่งครับไม่รู้นะครับว่าจะซ้ำหรือเปล่ามาแกะดูครับ ขอให้ไม่ซ้ำนะครับผม ไม่ซ้ำก็ถือว่าดีแล้วครับผม อันนี้นี่ไม่ซ้ำครับอันนี้เราได้เป็นแบบ เดี๋ยวขอแกะดูนะครับผม อ่า อันนี้เราได้แบบที่สามนะครับ เห็นไหมครับผมนี่แบบที่สามแบบนี้ โอเค เดี๋ยวจะแกะ ออกมาก่อน มันมีรูด้านใน ขนาดรูนะครับ มันจะ ขนาดเดียวกับดินสอนะครับผมเราสามารถเอาไป ไว้ตรงตูดดินสอได้นะครับนี่ผมได้มาสองตัว ก็เดี๋ยวเราจะเทียบกับตัวไดโนเสาร์ดูนะครับว่าขนาดเนี่ยมัน ใหญ่หรือเปล่าเท่าที่ดูนะครับน่าจะใหญ่กว่านะครับ นี่อันนี้เป็นไดโนเสาร์ ที่เป็นเวอร์ชันจูราสสิกนะครับของจูปาจุ๊ปอันนี้ครับมินเนี่ยนดูครับความใหญ่ เห็นกันไหมเอ่ย คือ มินเนี่ยนนะครับตัวใหญ่กว่า นี่ อย่างชัดเจนนะครับ ดูครับใหญ่กว่าอย่างชัดเจนฉะนั้น ที่ผมเคยพูดไปในคลิปไดโนเสาร์นะผมมองว่าอันเนี้ยมันโคตรจะไม่คุ้มเลยมันตัวเล็กครับส่วนมินเนี่ยนเนี่ย ราคาเท่ากันผมว่ามินเนี่ยนเนี่ยคุ้มกว่าเยอะครับผม มันดูใหญ่กว่าเยอะเลยครับ ความสูงของมินเนี่ยนก็เดี๋ยววัดให้ดูนะครับ นี่เลยครับผมก็ประมาณไม่อ่าสามเซนครึ่งนะครับผมหรือประมาณนิ้วครึ่งเกือบเกือบจะนิ้วครึ่งนะครับผม โอเคถือว่าใหญ่กว่าไดโนเสาร์เยอะเลยครับ นี่ ก็วัสดุเป็นยางนะครับผมแล้วก็ด้านในอย่างที่บอกครับมันจะเป็นรู กลวงๆเข้าไปคือเราสามารถ นำดินสอนะครับผมมาเสียบเข้ามาได้ครับ ยกตัวอย่างหาดินสอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับผมก็ได้ดินสอมาแล้วครับเดี๋ยวจะเสียบให้ดูนะครับ นี่พอเสียบดินสอเข้าไปแล้วก็ จะได้ประมาณนี้เราจะมีมินเนี่ยนอยู่ด้านบนดินสอแบบนี้เลยครับอืม ก็ถือว่าน่ารักนะครับเนื้องานเนี่ย ถามว่าทำละเอียดไหมเอ่ยก็ เนี่ยมาดูพร้อมๆกันนะครับก็ไม่ถึงขั้นละเอียดนะครับสังเกตไหมครับจะมีรอย การลงสีที่มันเลอะๆครับผมแล้วก็ นี่ครับเห็นไหมครับตรงเนี้ยจะเห็นชัดเจนกว่าครับ สีบริเวณแขนเนี่ยครับ เห็นไหมเอ่ยครับ เนี่ยการลงสีตรงแขนมันจะเลอะลงมาบริเวณเสื้อผ้าครับแล้วก็ ในส่วนของ ตัวของเท้าเห็นไหมครับผมด้านล่างเนี่ยการลงสีเนี่ยจะดูเลอะๆนิดนึง ก็ถือว่า ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ ก็สามารถละก็ยังยอมรับได้นะครับผม ในราคาแบบนี้แล้วก็ขนาดแบบนี้ก็ ถือว่า คุ้ม กว่าไดโนเสาร์เยอะเลยนะครับผม โอเค ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ เดี๋ยว ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็มาคอยติดตามชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงต้องขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมนะครับผมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ก็ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับเจอกันครับ สวัสดีครับ